เปอร์กินหนมเปล่า กินหนมเปล่า กินหนมเปล่า ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่หนมไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วลงลง นี่หนม นี่หนมอยู่นี่หนมอยู่นี่ กินเปล่า กินลงก่อน ลงก่อนลงก่อนดูก่อนหนมอะไร อันปันเปอร์อยากกินเปล่า เปอร์อยากกินเปล่า เปอร์อยากกินเปล่าไม่ตอบเลย ว่าไงกินด้วยเนี่ยหนมเนี่ยเนี่ย กินเปล่าหนม มา อันปัน นี่ เฮ้ย ขนม น่าอร่อยนะอ่ะ โอ้โหย ยังไง ยังไงมันเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่กิน ยังไงเนี่ย เอา